สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ น่าจะเป็นวันสุดท้ายในการเล่นสงกรานต์ของปีนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีความสุขในการสาดน้ำนะ เห็น เมื่อคืนนี้เมื่อคืนวานนะครับ ผมสังเกตดูนะ เพราะว่ามันมีการเล่นในลักษณะเล่นตอนกลางคืนกันอย่างแพร่หลายครับช่วงนี้ นอกจากจะเป็นสถานที่ที่ทางจังหวัดหรือทางเมืองต่างๆเขาจัดไว้ให้แล้วก็ยังมีประปรายครับ ทั่วจังหวัดนะครับ ทั่วเมือง ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่ทุกคนนะครับมีความสนุกสนานนะครับ หลังจากที่เราอาจจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องโควิดมาระยะหนึ่ง เกี่ยวกับเศรษฐกิจหลายๆเรื่องครับ ช่วงนี้นะครับน้องๆวัยรุ่นต่างๆเนี่ยก็เล่นกันอย่างสนุกสนานขอให้ระมัดระวังนะครับ คืนนี้นะครับ อย่าให้มันดึกดื่นเกินไปนะครับ เพราะว่าดึกๆเนี่ยสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยก็ยังเห็นเล่นกันอยู่นะผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าสงกรานต์ทุกวันนี้เขาเริ่มต้นตอนสี่โมงเย็นแล้วไปเลิกกันหกทุ่มนะครับ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะเขาบอกว่าเขาหลบร้อนนะครับ ก็ถึงแม้จะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ แต่ว่าวันนี้วันที่สิบห้าแล้วก็วันที่สิบหกวันพรุ่งนี้เนี่ยโปรแกรมไทยลีกยังคงเตะนะครับ ในรอบแปดทีมสุดท้ายในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก นะครับ ในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า วันอังคารที่ สิบห้า เมษายนนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ จะพบกับราชบุรี เอฟ ซี นะครับ ที่สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมนะครับ ถ่ายทอดสดทางทูบอไทยนะครับ แล้วก็วันที่ สิบหก เมษายนนะครับ คือวันพรุ่งนี้นะครับ ลำพูนวอริเออร์ จะพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่สนามแม่กวงสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ วันที่ สิบหก เมษายน สโมสรหนองบัวพิชย เอฟ ซี นะครับ จะพบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นช่องสองนะ แล้วก็วันที่ สิบหก อีกคู่หนึ่งครับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อันนี้เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาทรูสเตเดียม ที่สนามทรูสเตเดียมของแบงคอกนะครับ ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยสาม ก็ติดตามชมกันได้นะครับ ในการเล่นสงกรานต์ในปีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าก็จะเล่นกันอยู่เนี่ย แต่บอลไทยไม่เลิกเตะครับ ยังเล่นกันอยู่นะ ก็ติดตามให้กำลังใจทีมที่ท่านรักท่านชอบกันได้นะครับ ส่งเสริมนะครับ บอลลีกภายในของเราให้มีผู้ชมเยอะๆนะครับ ให้มันคึกคัก มันจะสนับสนุนทีมชาติของเราให้ดีขึ้นไปด้วยนะครับ ตามดีกรีความเข้มข้นของลีกเรานะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะสับสนนะในวงการฟุตบอลไทยนะครับ ผมเองก็พูดลำบาก เพราะว่าตลอดที่ผมทำคลิปที่ผ่านมาช่องผมเนี่ยยืนหยัดหนักแน่นตลอดนะ ผมยังยืนยันนะว่าทีมชาติไทยเรายังมีโอกาสไปฟุตบอลโลกแน่นอนครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ กลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะจนถึงตอนนี้นะครับ ทางโค้ชอิชิเองเนี่ยขอเวลาเตรียมทีมนะครับเพื่อที่จะ มุ่งนะครับไปสู่การแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และต่อเนื่องนะครับแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเสร็จก็จะเป็นการคัดเลือกฟุตบอลโลกซึ่งครั้งหน้าเราน่าจะมีลุ้นแน่นอนมันอยู่ที่การเตรียมการในระยะนี้แหละครับส่วนเรื่องอื่นที่เราไปดูบอลเยาวชนแล้วเราก็มีความรู้สึกน้ำขึ้นน้ำลงตามกระแสน้ำกันนะ นะครับที่จริงแล้วมันก็ได้ที่จริงแล้วถ้าผมพูดไปตามน้ำเรื่องนี้มันก็ได้ยอดวิวนะแต่ผมเนี่ยเหมือนคนฝืนกระแสยังไงก็ไม่รู้ครับเพราะว่ายังไงยังไงช่องผมก็พูดอย่างนี้มาแต่ต้นแล้วตั้งแต่อิชิมาคุมทีม ฝ่ากระแสมาตลอดนะครับว่าทีมเรามีความหวังทีมเรามีความหวัง นะครับแต่นะครับโดยความเคยชินของเพื่อนๆหลายๆคนนะ ที่ยังไม่เคยชินกับฟุตบอลในระบบ Japan Way หรือฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยมองกลับมองเห็นว่าเป็นการเสมอเสียมากกว่านะชนะเป็นบางแมตช์แต่นะครับผลงานก็ดีมาตลอด และตอนนี้เราต้องยืนหยัดมั่นคงครับแล้วช่วงนี้นะครับผมคิดว่าอิชิน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วแหละเกี่ยวกับตัวผู้เล่นในการที่จะพบกับ ทีมอย่างเติร์กเมนิสถานในวันที่ สิบนะครับมิถุนายนในครั้งที่กำลังจะถึงนี้ในศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับเพราะว่าตอนนี้มันต้องปลุกกระแสกันหน่อยครับ เพราะว่าเราเองเนี่ย คือมีความคิดบางครั้งก็ไปคิดถึงเรื่อง ยู สิบเจ็ด ถึง ยู ยี่สิบ จนจิตตกกันนะครับ จิตตกแล้วหมดโอกาสแล้วล่ะ นะครับว่าโอ้ทีมชาติไทยไม่ได้ไปบอลโลกแล้วแหละ ยู สิบเจ็ด เล่นแบบนี้ ยู ยี่สิบ เล่นแบบนี้ต้องรื้อโครงสร้างใหม่ทั้งหมดต้องนับหนึ่งกันใหม่ ถามจริงนะครับ โค้ชอิชิเนี่ยท่านยังเห็นเป็นโค้ชอยู่หรือเปล่าเนี่ย คือคือขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเพราะว่าเราเราไม่เคยเห็นจุดดีเลยนะ คือพูดง่ายๆว่าที่จริงแล้วนะ เรามีโค้ชชั้นดีนะครับอยู่ในประเทศเราและเรามีนักเตะชั้นดีอยู่มากมาย แต่นะครับอิชิเนี่ยเขาเป็นคนตรงไปตรงมานะเขาไม่ได้เอาใจใครนะเขาทำทีมมาถึงจะวิพากษ์วิจารณ์นะ ว่าทำไมไม่เรียกตัวผู้เล่นที่เด่นๆเข้ามาหน่อยให้มันสมควรหน่อย นะครับเขาเองก็ยังพยายามที่จะ เดินทางตามเส้นทางทีละก้าวทีละก้าวของโค้ชเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไรครับก็ดูกันต่อไปที่ผมพูดเรื่องเอราวันเคเดเย่ ก็เพราะว่าต้องการให้เข้ามาติดในแมตช์เมเจอร์แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก แล้วก็ผมก็ขอไม่เห็นด้วยกับกระแสที่จะเอาไปติดทีม ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลย ที่ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะเหตุผลด้วยประการนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับนักเตะอย่างหลายๆคนนะอย่างจูดเบลพีรวัตรฟินบาวหรือว่านักเตะอย่างพาชเคนะครับนักเตะหลายๆคน เกี่ยวกับเรื่อง เยอะแยะครับเกี่ยวกับนักเตะที่อยู่ต่างแดนเนี่ย เราก็ควรเพิ่มดีกรีในการสเกลเข้ามานะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราต้องพุ่งไปข้างหน้า นะครับอย่าหมดความหวังว่าถ้าจะไปบอลโลก บอลโลกมันไม่ได้สูงส่งวิเศษวิโสขนาดนั้นหรอกครับ มันไม่ถึงขั้นว่าเกินเอื้อมขนาดนั้นหรอก นะครับเราอย่าเขียนเสือให้วัวกลัว นะครับ นั่นมันคือข้อแก้ตัวว่าเราไปไม่ได้ ความจริงแล้วเราไปได้ ไม่ต้องมาบอกว่าเออต้องสร้างสเตเดียมใหญ่ๆทั่วประเทศก่อนที่จะไปบอลโลก หรือนะครับต้องสร้างลีกเยาวชนให้ไปบอลโลกก่อนที่ชุดใหญ่ไปบอลโลก ถ้าเกิดคิดอย่างนั้นนะครับ มันก็วนเข้าสู่รูปเดิมนั่นคือการแก้ตัวครับ เพราะว่าความจริงแล้วทีมชุดใหญ่ของเราศักยภาพพอนะที่จะเบียดเป็นหนึ่งในแปดหรือหนึ่งในสิบในฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ แน่นอน เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดได้แน่นอนครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้นะที่ผมตำหนินิดนึงด้วยความหวังดีนี่แหละครับ ก็อยากให้ได้เงินได้ทองนั่นแหละ อยากให้กระแสบอลไทยมันเกิดขึ้น ไม่ใช่ไปแบบจืดชืดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมเองมันทนได้ครับ แต่แฟนบอลส่วนใหญ่แล้วที่มองไม่เห็นก็จะทนไม่ได้นะ เพราะว่าผมพูดมาตั้งพันคลิปเนี่ย คนเรานะครับ คนไทยเราลืมง่าย ลืมง่ายนะครับ แต่ผมมันคนไม่ลืม คือผมยังจำได้ผมพูดอะไร และผมก็ยังมั่นคงมาถึงวันนี้ แต่นะครับ กระแสแฟนบอลเราเนี่ยก็ขึ้นลงตามกระแส นี่เขาเรียกว่าเล่นตามกระแส ซึ่งผมไม่เคยเล่นตามกระแสนะ ผมทำคลิปเนี่ย ผมยืนหยัดตรงนี้แหละครับว่าอิชิอิเนี่ยสามารถพาทีมชาติไทยเราไปสู่ระดับเอเชียได้อย่างแน่นอน และช่วงนี้เป็นช่วงทำทีม แต่ที่ผมพูดเรื่องลูกครึ่งหรือว่านักเตะต่างประเทศนะครับ ที่เป็นคนไทยเราเนี่ยควรจะเสริมทัพตอนนี้ เพราะข้อที่หนึ่ง จะได้มีรายชื่อใน International A Match หรือ Match Major ใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นของฟีฟ่านะครับ นักเตะคนเหล่านี้จะได้ติดทีมชาติไทยอย่างถาวร เราไม่ต้องเสียนักเตะเหล่านี้ไปยกตัวอย่างเช่นเนรวันกาดิเย่ และผมต้องการให้เสริมเขี้ยวเล็กเข้าเข้าไปอีกหน่อยนะ เพื่อจะกระแสบอลไทยปลุกขึ้น เพราะว่าตอนนี้สมาคมเราไม่มีเงินครับ อันนี้เป็นความหวังดีทั้งสิ้น ลองดูสิครับ ถ้าเกิดเรานัดเหย้านัดเยือนเนี่ย ถ้าเกิดเราเป็นนัดเหย้าเนี่ย เปิดราชมังคลาแข่งกับศรีลังกาไปเมื่อกี้เนี่ย ถ้าลองเรียกเอราวัณมาลองเรียกจูดเบลมาดูสิครับ ผมว่าสนามราชมังคลาเนี่ยเต็มแน่ อันนั้นมันเกิดกระแสไงครับ และเราอาจจะได้เทคนิคใหม่ๆกับนักเตะที่อยู่ยุโรปด้วย และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้สมาคมฟุตบอลเราเนี่ยแพ้คดีนะครับ ต้องใช้หนี้สามร้อยกว่าล้านเนี่ย กระแสอะไรมันต้องสร้างมันต้องสร้างช่วยกันครับ ระบบโค้ชก็มีอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้มันคุยกับอิชิได้ และอีกอย่างหนึ่งนะนักเตะที่ผมกล่าวถึงทั้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ล้วนแล้วเป็นประโยชน์นะครับ ต่อมุมมองของฟุตบอลยุคใหม่และเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติไทยเรามหาศาล จุดเหล่านี้แหละครับเป็นจุดสำคัญ และตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่าแฟนบอลไทยจำนวนมากเลยที่จิตตก จิตตกแล้วไม่ยอม ไม่ยอมขึ้นมาสักที เพราะว่าเราไปจิตตกก็เพราะยูยี่สิบกับยูสิบเจ็ดเนี่ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมบอกไว้เลยครับ มันเป็นปัญหาที่ผมพูดมาหลายคลิปแล้วมันเป็นปัญหามุมมองของโค้ช มุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่เรา ซึ่งมองฟุตบอลไม่เป็นรูปแบบฟุตบอลยุคใหม่ ยังติดอยู่ในรูปแบบเดิมทำให้ ฟุตบอลเยาวชนเรานะครับ เกิดอาการ drop หรือเกิดข้อผิดพลาด จุดนี้นะครับ มันเป็นจุดที่เราแก้นิดเดียวก็ก็จบแล้วครับ ก็คือเอาโค้ชญี่ปุ่น หรือว่าโค้ชต่างประเทศที่เขามีความสามารถทางด้าน การเล่นฟุตบอลยุคใหม่ระดับเอเชียเข้ามาคุมทีม แค่นั้นก็จบแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงการคัดเลือกตัวนักเตะนะครับ โดยคัดเตะนักเตะตามโปรไฟล์ นะครับ นักเตะตามโปรไฟล์อย่าเอาสายตาตัวเองหรือความคิดตัวเองคัดเลือก เรื่องนี้จบเลยครับสองประเด็นเนี่ย แล้วส่วนว่าจะไปสร้างลีกเยาวชนอะไรหรือไม่เนี่ย มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งการไปฟุตบอลโลกทีมชุดใหญ่มันไม่ไปฝากความหวังกับลีกเยาวชนหรอกครับ อันนั้นเขาเรียกว่าสร้างสร้างโครงสร้างของฟุตบอลซึ่งมันทุกชาติเขาต้องสร้างระยะยาวเท่านั้นแหละ นะครับและทุกชาติก็ต้องพุ่งหอกไปยังฟุตบอลโลกอย่างเต็มที่ในชุดใหญ่ ผมถึงบอกว่า Japan Way เขาไม่ได้บอกว่ามีเฉพาะข้อเยาวชนโค้ชแล้วก็ครอบครัวฟุตบอลนะ เขามีการว่ามีข้อแรกเลยคือสร้างชุดใหญ่ชุดใหญ่ต้องมาอันดับหนึ่งครับ รองลงมาคือคือเยาวชน รองลงมาอันดับสามคือโค้ชรองลงมาคือครอบครัวฟุตบอลครับสามข้อสี่ข้อนี่แหละมันต้องไปร่วมกัน เราอย่าไปหนักด้านใดด้านหนึ่งนะ ไม่ใช่มาครอบครัวฟุตบอลอย่างเดียวนะครับเยาวชนก็ไม่สร้าง ทีมชุดใหญ่เราก็ไม่เสริมทัพ ไม่พุ่งไปข้างหน้า นะครับหรือ เราไปมุ่งแต่เยาวชนอย่างเดียวชุดใหญ่นะครับก็ไม่เสริมทัพก็รอเยาวชนโตขึ้นมาอย่างเดียวอ่ะจะเอาเจนหลังนู่นขึ้นไปฟุตบอลโลกอย่างเดียวเลยอันนั้นก็ไม่ได้ครับ หรือเราจะสร้างแต่โค้ชนะ สร้างแต่โค้ชแต่ไม่สนใจระบบครอบครัวฟุตบอลหรือทัศนคติเลยนะนั่นก็ไม่ได้ครับ ท่านจะต้องผนวกสี่ข้อเข้ามาด้วยกันนะฮะ ต้องผนวกสี่ข้อเข้ามาด้วยกันด้วยปรัชญาเดียวกันนะครับ ไม่ใช่แยกขาดออกจากกันนะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญอย่างมากที่ผมพยายามจะพูดผมรู้ว่าพูดพูดแบบนี้เนี่ย มีคนสนใจน้อย นะครับแต่ผมบอกไปเลยครับหนทางเดียวที่ทีมไทยเราจะไปสู่ระดับเอเชียและไปฟุตบอลโลกได้มีแค่สี่ข้อนี้ของ Japan Way เนี่ย ถ้าไม่ทำสี่ข้อนี้หนึ่งเสริมทัพทีมชาติไทยพุ่งหอกไปข้างหน้าไปฟุตบอลโลกให้ได้สองนะครับทำลีกเยาวชนพัฒนาเยาวชนเราให้ดีที่สุด ข้อที่สาม นะครับสร้างโค้ชขึ้นมาให้เพียงพอและทัศนคติโค้ชต้องเป็นทัศนคติที่ตรงเป็นฟุตบอลยุคใหม่ และต้องนะครับรองรับไปในทิศทางเดียวกันกับครอบครัวฟุตบอลคือข้อสี่ ถ้าไม่สร้างสี่ข้อนี้ให้ฝันไปอีกร้อยปีไม่ได้ไปครับ ระดับเอเชียนะ ตรงจุดนี้มันไม่ได้บอกว่ามันมีมีสักข้อนะบอกว่าต้องให้เยาวชนเราไปฟุตบอลโลกก่อน ทีมชาติไทยชุดใหญ่ถึงจะได้ไปเราอย่าเข้าไปใจเข้าใจผิดจุดนี้แล้วอย่าไปจิตตกกับ ยู สิบเจ็ด กับ ยู ยี่สิบ นะ อย่าเป็นกระแสคลื่นลมที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับแฟนบอลไทย เพราะว่าเรื่องแบบนี้แหละครับมัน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 กระชากขาวงการฟุตบอลไทยมา สี่สิบห้าสิบ ไปแล้วนะครับ ก็บอกตรงนะผมบอกตรงเลยผมก็รู้สึกก็มีเหนื่อยบ้างนะในการพูดเพราะว่าพูดมาเท่าไหร่ก็ยังไม่เข้าใจสักที นะครับผมก็จะพูดไปเรื่อยนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการคิดนะครับและทัศนคติ ที่จะนำพาทีมชาติไทยเราไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกแต่ในบรรดาข้ออ้างต่างๆและบรรดากระแสต่างๆเนี่ยมันน่าดูมันน่าสนใจกว่าหลักการที่ถูกต้องนะ อาจจะพูดไปเรื่องโค้ชเด็ดพูดอะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะ โค้ชจะเด็ด พูดอย่างนี้แหละทีม ยู สิบเจ็ด เลยไม่ได้ไปเนี่ยคือประเด็นแรกเสร็จแล้วพอไม่ได้ไปเพราะโค้ชจะเด็ดแล้วเนี่ยพอเยาวชนไม่ได้ไปก็หมดหวังแล้วล่ะไม่ต้องไปบอลโลกทีมชาติไทยชุดใหญ่ คุณม้วนลงคลองครับ
ผมว่าพวกคุณจิตตกหมู่แล้วก็เพี้ยนไปแล้วนะครับ ถ้าคิดแบบนั้นน่ะ
ไปกู้นะลงไปก็ลงไปนะคลองผมไม่ลงไปด้วยนะใครจะลงก็ลงนะครับคลองอ่ะ ผมบอกแล้วอย่าไปโทษโค้ชจะเด็ด โค้ชองค์รวมเลย นะครับมันไม่ใช่โค้ชจะเด็ดคนเดียวหรอกครับ โค้ชเจเด็ดไม่สามารถทำงานคนเดียวได้เขาต้องประสานงานกับทุกฝ่ายเลย ทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบเดียวกันที่มันผิดพลาดเนี่ยเพราะฉะนั้นการแก้ไขความผิดพลาดต้องแก้ไของค์รวมครับไม่ใช่แก้ไขที่โค้ชเจเด็ดแน่นอนครับท่านได้ลาออกไปแล้วนะโค้ชเจเด็ดนะ นะครับท่านก็ไปทำหน้าที่ที่ที่ท่านคิดว่าท่านทำได้เหมาะสมมากกว่า ท่านอาจจะไม่เหมาะกับการคุมทีมนะก็โอเคครับแต่งโค้ชแต่งตั้งโค้ชคนใหม่ขึ้นมา แต่เรื่องนี้ผมพูดไปแล้วครับว่าจะไปโทษโค้ชเจเด็ดคนเดียว นะครับทุกเรื่องมันเป็นองค์ประกอบรวมทั้งหมดนะ รวมทั้งการตัดสินใจทุกอย่างนะครับของสมาคมนั่นแหละครับที่จะต้องมาทบทวนกันใหม่นะเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราอย่าไปใส่ใจเรื่องแบบนี้ครับ เราอย่าไปใส่ใจเรื่องแบบนี้ยังไงฝนมันก็ตกครับ ถึงหน้าฝนฝนมันก็ตกถึงฤดูหนาวเดี๋ยวมันก็หนาวครับ เดี๋ยวมันก็กลับไปกลับมาเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนอยู่นี่แหละ นะครับมันไม่ไปไหนหรอก ถ้าท่านจะไปมัวทึ่งกับฝนตกอยู่เนี่ยกลัวฝนไม่หยุดตกเนี่ยมันมันไม่ไหวนะ นะครับหรือร้อนแล้วโอ้โหเมื่อไหร่ฝนจะตกเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวมันก็มาทุกอย่างมันมันมันไม่คงที่อยู่ตรงนั้นหรอกเราอย่าไปจิตตกเพราะ ยู สิบเจ็ด หรือ ยู ยี่สิบ นะ เราอย่าลืมนะว่าปีที่แล้วเราจนถึงตอนนี้ทีมชาติไทยเราชุดใหญ่เรายังทรงดีอยู่ อย่านะครับอย่าอย่าคิดไปก่อนนะว่าเราจะแย่ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราเสริมตัวผู้เล่นจากต่างชาติที่มีโปรไฟล์ดีๆเข้ามานะซึ่งเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมคิดว่านะ ผมมองด้วยเหตุด้วยผลนะมันจะทำให้เพิ่มมูลค่าทีมไทยเราซึ่งตอนนี้สมาคมเราต้องการเงิน ข้อที่สองคือเราจะได้นักเตะชั้นดีเข้ามาร่วมทีมกับนิโคลัสมิเคลสันร่วมทีมกับเจ้าแบงค์เพิ่มเติม และจะทำให้เรามีโอกาสในการไปฟุตบอลโลกมากขึ้นยิ่งมาเร็วยิ่งเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมาช้าเพื่ออะไรส่วนอิชิจะเรียกใครมาจากทีหนึ่งทีสองทีสามจะเอานักเตะโนเนมที่ไหนเข้ามาติดในทีมชาติไทยผมก็ไม่ได้ว่านะเอาเกรด B เกรด C ขึ้นมาติดผมไม่ได้ว่าแต่ขอสอดแทรกนักเตะโปรไฟล์สูงหน่อยได้ไหม แค่นั้นเองครับเพื่อนะครับเพื่อช่วยสมาคม นะครับเพื่อช่วยแฟนบอลไทยที่จิตตกง่ายๆนี่แหละ นะครับกระตุ้นหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนลืมง่ายคนไทยเราลืมง่าย นะครับมันต้องกระตุ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราไปตามกระแสไง แล้วผมไม่ชอบไม่ชอบไปตามกระแสด้วย ผมจะทำรายการผมไม่ไปตามกระแสแน่นอนครับผมยืนหยัดยังไงผมก็ยืนหยัดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ประเด็นในคลิปนี้ก็คืออย่าไปจิตตกเพราะ ยู สิบเจ็ด กับ ยู ยี่สิบ จุดนั้นมันเป็นจุดเล็กนิดเดียวครับเท่าปลายนิ้วก้อย ทีมชาติไทยชุดใหญ่คือหน้าคือตานะของประเทศเรา คือทีมที่จะไปสู่ระดับโลกหรือมีแรงกิ้งฟีฟ่าที่เป็นบทพิสูจน์ได้ ส่วนทีม ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด เป็นเพียงการพัฒนาฟุตบอลภายในเท่านั้นซึ่งการพัฒนาฟุตบอลภายในสำคัญก็จริงแต่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยครับแยกแยะให้ออกแต่วงการฟุตบอลไทยเราทั้งหมดเนี่ยแขวนอยู่กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับตอนนี้ เราต้องแยกนะว่า ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ยู สิบเจ็ด เนี่ย คือการพัฒนาฟุตบอลภายในเราเท่านั้น ตอนนี้ถ้ามันพัฒนาไม่ดีก็เปลี่ยนสิครับ เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนวิธีการครับเอา Japan Way ทั้งระบบทั้งยวงเลยก็ยิ่งดีครับ ไม่เห็นมันจะมากระทบอะไรการไปบอลโลกเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมพูดฟันธงเลย การล้มเหลวของ ยู ยี่สิบ กับ ยู สิบเจ็ด ไม่เกี่ยวกับเรื่องการไปฟุตบอลโลกของทีมชุดใหญ่ครับตอนนี้ แต่มันเกี่ยวความมั่นคงระยะยาวของทีมชาติไทยซึ่งเราจะต้องทำและมีเวลาพอไหมมีครับ และฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ทันไม่ทันครับ เกินจะทันเหลือจะทันนะตอนนี้มีนิโคลัสมิเคลสันมีแบงค์สุพนัทเหมือนตานะมีเบนเดวิดอยู่ในทีมมีสุภโชคสารชาตินะครับมีพี่เจชนาทิพย์ นะครับด้านหลังเราก็มีนะครับเอเลสดอลเลาะเรามีมีโจนาธานเข็มดีถ้าเราดึงจูดเบลเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับเอาเอราวันกาดิเย่เข้ามาอีกคนหนึ่ง แล้วทีนี้เอาพิรวัตรฟินบาวมาทดสอบฝีเท้าอายุน้อยก็จริงครับแต่ตัวก็สูงกว่านักเตะไทยทั้งหลายคนนะ แล้วเขาบดอัดอยู่ใน ฟุตบอลเยอรมันด้วยเอามาทดสอบครับ หรือท่านจะเอาไปลองกับยูยี่สิบสามก่อนก็ได้ นะครับเพราะว่าเด็กเขาสูงเกือบสองเมตรน่ะ แล้วก็มีรายชื่อในทีมชาติชุดใหญ่ของเยอรมันแล้ว แล้วอีกหลายคนครับพาสเคเรียกได้ก็ต้องเรียกมา แต่ผมคิดว่าตอนนี้จูดเบลอาจมีโอกาสมาแต่เอราวันเรียกมาผมคิดว่าเอราวันมาแน่นอน ถ้าเรารวมแบบนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยครับต่อไปเราอาจจะได้นักเตะอย่างซินวาแม็กเซสขึ้นมาลองทีมอีกในปีหน้านะเรายังมีเวลาเตรียมทีมไปบอลโลกอีกตั้งสามปีอะ เราคิดดูครับว่าทำไมเราจะไปบอลโลกไม่ได้ท่านจะจิตตกไปเพื่ออะไรครับอีกสามปีถึงคัดบอลโลกอ่ะ จะตีตนไปก่อนไข้ทำไมล่ะครับ จะมาเขย่าให้มาเรารู้สึกเฟลรู้สึกแย่กันทำไมเราแฟนบอลไทยอ่ะ แล้วไอ้ไอ้ลีกเยาวชนลีกแล้วก็ทำไปสิครับ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบก็ทำไปสิครับ มันจะส่งผลดีกับทีมชาติไทยตอนไหนก็มันตอนนั้นแหละครับ แต่หน้าที่ตอนนี้เราจะอะไรล่ะครับจะให้อิชิทำอะไรครับถ้าไม่ไปบอลโลกอ่ะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะเราต้องคิดให้ดีนะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องผมรู้สึกว่าแฟนบอลไทยรู้สึกจิตตกง่ายเชื่อข่าวลือนะครับไปตามกระแสมากเกินไป นะครับไอ้สิ่งดีๆพูดให้ฟังไม่ค่อยอยากฟังหรอก นะครับไอ้เรื่องไปตามกระแสเนี่ยฟังดีเหลือเกินครับ พอฟังแล้วก็มาจิตตกกันเองแล้วก็ทำให้วงการฟุตบอลไทยมัน drop มันเสียหายนะ และตอนนี้สมาคมเราต้องการกำลังใจอย่างยิ่งไง มาดามแป้งกำลังสู้อยู่ทุกคนในสมาคมกำลังสู้อยู่เนี่ย ต้องการกำลังใจอย่างยิ่งในตอนนี้นะและเราเรามาจิตตกเพราะอยู่สิบเจ็ดนะแล้วไปโทษเซอร์เด็ดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดราม่าเกินไปครับมันเป็นเรื่องกระแสเกินไป ถ้าเรายังคิดได้ในระดับนี้เนี่ยบอลไทยไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ผมไม่ได้หวังว่าให้ทุกคนเข้าใจนะ ผมไม่ได้หวังแบบนั้นนะครับผมคิดว่าครอบครัวฟุตบอลไทยที่มีความเข้าใจอย่างหนักแน่นเนี่ยขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยก็พอละที่เป็นแฟนบอลไทยอ่ะขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจแน่นๆนะ ผมคิดว่าแค่นี้ก็เป็นพลังมากพอที่จะ ทำให้ทีมชาติไทยเราไปสู่บอลโลกได้ ผมฟันธงครับ ถ้านะครับคนจำนวนมากที่จิตตกเนี่ยไม่มาปั่นป่วนจนทีมชาติไทยเราเละเนี่ย ทีมชาติไทยชุดนี้ของอิชิไปบอลโลกได้แน่นอนครับถ้าเราตั้งใจและทำตามสเต็ปที่ผมพูดก็คือรีบดึงตัวนักเตะชั้นนำเข้ามาในทีมของเราครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected. Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.